วันนี้เรามากินให้ตัวใหญ่โตแล้วก็แกล้งเพื่อนกันดีกว่านะครับทุกคนจะเป็นยังไงก็ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมตั้งใจรับชมกันด้วยนะได้เวลาลุยกันแล้วนะครับมาเริ่มฟาร์มกันเลยดีกว่านะครับให้ตัวใหญ่ขึ้นเพื่อนคนข้างหน้าเราโอ้โหตัวใหญ่มันเริ่มเทิมเลยไงสตีฟชาเด็กน้อยมันตัวใหญ่สุดยอดไปเลยล่ะดูสิเขาจะแกล้งเราหรือเปล่านะมาดูกันแต่คนข้างหลังเรานี่แหละแกล้งเราแน่เฮ้ยใจเย็นนะครับโอ้โหวิ่งตามเราไม่เลิกเลยซะด้วยไงอย่างโหดเลยคนนี้แต่เราวิ่งเร็วอยู่ตอนนี้เขาเลิกไล่เราไปแล้วโอเคเราเริ่มฟาร์มกันดีกว่านะครับฟืบเราดูก่อนว่าคนไหนตัวเล็กคนไหนตัวเล็กก็ต้องเจอเราไงคนข้างหน้าเราตัวเล็กอ้าวโดนดิครับแบบนี้ต้องโดนนะครับแต่คนข้างหลังเราก็จะไล่เราเหมือนกันคนข้างหน้าเราไงตัวเล็กก็โดนดิครับโดนเรากินไปหนึ่งคนข้างหน้าเรามีอีกหนึ่งคนครับทุกคนเริ่มเลยกันเริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย ชาวเด็กน้อยเตรียมตัวเลยได้เวลาลุยของเราแล้วล่ะกินเลยครับเราตัวใหญ่โตแล้วมีคนข้างหน้าเราอีกแล้วตัวเล็กจ้อยตัวเล็กจ้อยก็ต้องโดนนะครับแบบนี้ครับผมตัวใหญ่มาแล้วน้องพี่ตัวใหญ่ครับซอยอ่ะชาวเด็กน้อยสุดยอดไปเลยเนี่ยตัวเราแต่เขากลายเป็นตัวใหญ่กว่าเราแล้วล่ะโอ้ my god อยู่ดีเขาสามพันโอ้โหยังโกงเลยล่ะใช่แล้วเขาโหดมากเลยโอ้โหยังโหดเดี๋ยวเวลาที่เราจะต้องมาเจอใหม่แล้วหมาต้องเจอกันหน่อย เตรียมตัวเลยฟืบมาแล้วครับจังหวะนี้แหละชึบมาเริ่มกันใหม่ตัวเล็กจ้อยตัวเล็กจ้อยชึบเวิลคนนี้ตัวใหญ่ไม่เอามาดิครับตอนนี้พร้อมแล้วมาดิเก่งจริงก็มาดิครับอย่าทำอะไรฉันเลยเด็กน้อยฉันกลัวแกแล้วล่ะโดนเพื่อนคนนั้นโอ้โหตัวมันเริ่มเลยเท่าไหร่หนึ่งแสนเก้าอันดับหนึ่งหรือเปล่าอันดับหนึ่งหนึ่งล้านน่ะดูจากขวานะทุกคนอันดับหนึ่งเขาได้หนึ่งล้านเลยอะตอนนี้เราต้องฟาร์มแล้วก็หาแกล้งคนตัวเล็กไปก่อนนะครับเราเป็นคนตัวใหญ่ชอบแกล้งคนตัวเล็กไงใช่ไหมเด็กน้อยสุดยอดไปเลยตัวเราใช่แล้วครับ อันดับหนึ่งก็ไม่เท่าไหร่หรอกหรอกขอแค่ให้เราได้มีเวลาฟาร์มกับเขาบ้างไงใช่เด็กน้อยสุดยอดไปเลยนี่เลยคนนี้เลยโดนแน่โดนโดนโดนไปแล้วหนึ่งคนครับคนตัวเขียวเมื่อกี้โดนเลยไงจังหวะนี้อ้าวคนนี้ก็โดนนะครับจังหวะนี้โดนนะเรียบร้อยโดนอีกแล้วเราของจริงเรากินมาได้สองคนแล้วไง อย่างโหดตัวเราคนแข็งแกร่งเท่านั้นถึงจะอยู่รอดแบบนี้น่ะ ชาเด็กน้อยสุดยอดไปแล้วเนี่ยเรากลายเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดแล้วล่ะใช่ละครับคนนี้เอ้ยไม่ได้ไม่ได้เราเข้ามุมไม่ได้ถ้าเราเข้ามุมเราโดนแน่นอนคนนั้นก็โดนแล้วไงโอ้โหยังโหดเลยแต่ละคนชาเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะเนี่ยเราต้องฟาร์มรัวๆแล้วก็มีโจทย์เราอยู่ข้างหน้านี่แหละใช่เลยครับโจทย์เราอยู่ข้างหน้าก็ต้องโดนเราดีแบบเนี้ยพี่มาแล้วน้องพี่ตัวใหญ่สุดมาเลยครับอ้าวกินเพื่อนก็โดนเรากินต่อไปดีอย่างเงี้ยโดนดิครับอย่างนี้แหละวู้ฮู้สุดยอดไปเลยตัวเรามามาต่อเนื่องกันเต็มตัวเลยชืบ เริ่มฟาร์มกันมามีคนให้กินอีกแล้วตัวเล็กนี้อย่าทำอะไรฉันเลยเด็กน้อยฉันขอฟาร์มแบบเงียบๆได้ไหมไม่ได้หรอกครับฟาร์มเงียบๆไม่มีอยู่จริงต้องโดนต้องโดนกินต้องโดนกินเฮ้ยคนนี้เท่าไหร่แปดพันโอ้โหตัวใหญ่แปดพันไม่สู้เราสู้คนตัวเล็กนะครับเราจะสู้แต่คนตัวเล็กเท่านั้นไงเราจะรังแกคนอ่อนแออย่างเดียวอ้าวคนนี้ก็รังแกคนอ่อนแอก็โดนเรารังแกมั่งดิแบบนี้แหละแต้มเราขึ้นไป หนึ่งพันห้าร้อย แล้วทุกคนตอนนี้ยังโหดเลยตัวเราว้าว ยังโหดเลยเดี๋ยวเราลุยต่อครับใช่ไหมเด็กน้อยเราลุยกันต่อเลยดีกว่าเราเก็บตรงนี้แหละแล้วเราก็เตรียมตัวไปหากินคนข้างหน้าดีกว่านะตอนนี้มีเนื้อมีอะไรให้เรากินเต็มไปหมดเลยล่ะเนื้อไก่เนื้ออะไรซะด้วยไงใช่ละครับแล้วคนข้างหลังเราเหมือนจะไล่เราจริงๆแล้วด้วยไงโอ้โหใจเย็นนะครับเขาเดินเร็วมากทุกคน เดินอย่างเร็วเลยแต่ว่าตามเราไม่ทันหรอกไม่ต้องตามพี่หรอกน้องพี่ไม่สู้อะดิใช่ไหมเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะเนี่ยอะไรไงเราก็ต้องรอดให้ได้เด็ดขาดเลยล่ะใช่ละครับสุดยอดไปเลยตัวเราเขาตามเรามาอีกแล้วไม่เลิกเลยโอ้โหเราจะหนียังไงเขาตามกินคนนั้นหรือเปล่าไม่ตามกินคนตัวเล็กซะด้วยแต่ตามกินตัวตัวคนตัวใหญ่อย่างเราโอ้โหลิ้นพันกันเลยไงโอ้โหยังโหดใช่ไหมเด็กน้อยสุดยอดไปเลยลิ้นเราพันกันแล้วล่ะใช่ละครับเราหนีเขารอดออกมาแล้วเขาโดนคนตัวใหญ่กินและนี่ไงคนตัวเล็กที่แอบอยู่มุมแมปก็ต้องโดนกินแบบนี้ไงครับ สุดยอดไปเลยตัวเราเราหากินคนแรกอะอุ้ยอุ้ยอุ้ยคนนี้มาคนนี้มาไม่สู้ครับโอ้โหเขาเดินเร็วมากใจเย็นนะครับมาซะดีๆไอ้กระจอกฉันจับตาดูแกมานานแล้วล่ะเห็นแกแกล้งแต่คนตัวเล็กไม่ยอมมาแกล้งคนตัวใหญ่อย่างฉันมั่งล่ะได้เลยเดี๋ยวเราเราฟาร์มก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวเราจะมาเจอนายเราจำชื่อนายไว้เลยว่า โอเซอะอะไรสักอย่างชื่อเขาอ่านไม่ออก ชาวเด็กน้อยเราแค่ไม่ตั้งใจอ่านเท่านั้นโอสครีน โอ โอสครีน โอสครีนนมอุ้ยโอสครีนนมชื่อเขา ใช่ไหมเด็กน้อยเอาไว้แกเก่งกว่านี้แล้วค่อยมาเจอกับฉันนะได้เลยครับคุณโอสครีมนอมโดนกันแน่เจอกันหน่อยได้เลยเด็กน้อยต้องฟาร์มแล้วล่ะได้เลยครับเราต้องฟาร์มก่อนเลยจังหวะนี้เมื่อกี้เราโดนแกล้งมาเราต้องระบายความโกรธกับคนตัวเล็กก็ดีใช่ไหมเด็กน้อยลุยเลยได้เลยครับคุณผู้หญิงคนนี้แหละอย่าทำอะไรฉันเลยนะเด็กน้อยฉันเพิ่งหัดเล่นเองเราก็เพิ่งหัดเล่นเหมือนกันแต่ก็ต้องโดนนะครับมาครับเรียบร้อยโดนเรากินเลยเป็นไงเรา คนตัวใหญ่เท่านั้นถึงจะอยู่รอดอะเด้เฮ้ยคนนี้เท่าไหร่อ้าวสองร้อยสี่สิบยังลิอาจจะสู้เรา ยังลิอาจจะสู้เราก็ต้องโดนดีแบบนี้โดนเรากินไปเลยไงแล้วคนข้างหลังเราก็มาอีกแล้วคุณโอสครีนนำไงใช่ไหมเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะเนี่ยใช่แล้วครับเขายังโหดเลยอะแล้วเขาตามไล่เราไม่เลิกด้วยเพราะเราแต่งตัวเท่เกินห้ามใจหรือเปล่า ใช่ไหมเด็กน้อยเพราะเราแต่งตัวเท่เกินห้ามใจน่ะเขาเลยตามเราไม่เลิกน่ะเวิร์โอ้โหเราเกินห้ามใจจริงๆด้วยนะเนี่ยใช่ไหมเด็กน้อยลุยกันเลยดีกว่าได้เลยครับเราหาแกล้งคนข้างหน้าดีกว่าคนตัวเล็กนี่แหละโดนกินเรียบร้อยคนคนนี้อีกโดนกินแน่โดนกินแน่โดนกินแน่ๆโดนแน่ๆอย่าทำอะไรฉันเลยเด็กน้อยลาก่อนนะเรียบร้อยครับโดนเรากินเลยมีคนไหนอีกที่ตัวเล็กอ้าวคนนี้ก็ตัวเล็กก็ต้องโดนดิวิ่งผ่านหน้าเราแบบนี้ท้าทายอำนาจมืดอย่างสูงสุดใช่ไหมเด็กน้อยฉันไม่กลัวแกหรอกนะรอฉันตัวใหญ่กว่านี้ก่อนเอาไว้ตัวใหญ่กว่านี้ก่อนแล้วค่อยคุยกันนะครับ ตอนนี้เราตัวใหญ่สุดเราหนึ่งพันแล้ว อ้าวมีคนตัวเล็กวิ่งไล่กันอยู่ตรงนั้นเราขอมีส่วนร่วมด้วยคนนะครับได้เลยเด็กน้อยมาสิฉันก็กำลังมีบุฟเฟ่อยู่เลยล่ะตรงนี้น่ะได้เลยครับมีบุฟเฟ่ก็ต้องกินบุฟเฟ่นะครับมาเลยกินคนนี้ก่อนเลยหนึ่งคนครับจังหวะนี้แหละได้มาหนึ่งแล้วไงใช่ไหมเด็กน้อยเราของจริงนะเนี่ยเราโหดมากเลยล่ะใช่ละครับคุณโอสครีนนำเข้าไปโอ้โหสองหมื่นแล้วโอ้โหเขาโหดมากไม่มีใครเอาเขาลงเลยอะใช่ไหมเด็กน้อยยากเลยล่ะจะสู้กับเขาน่ะเพราะเขาฟาร์มมานานแล้วน่ะเขาเลยตัวใหญ่กว่าเราโอ้สุดยอดไปเลยนะครับ เต็มตัวเลยอูนมาแล้วเราต้องวิ่งไปตรงจุดนี้แหละมีสามคนสามคนต้องโดนเราสักคนนึงอ่ะคนไหนก็ได้คนนี้แหละคนตัวเขียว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 เรียบร้อยครับคนตัวเขียวก็โดนดิครับจังหวะนี้อ้าวคนนี้แอบอยู่ขอบแมปโดยที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวก็โดนเรากินดิแบบนี้ คุณโอสครีนนำใจเย็นมาแล้วเข้ามาแล้วโอ้โหเขากินเราจนได้คนเดิมนะเนี่ยโอสเคนสคานนำสคานอสคานอม อะไรสักอย่างสองพันสิบเจ็ดซะด้วยไงอย่างโหดชาวเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะเนี่ยเขาโหดมากเลยล่ะใช่แล้วครับแล้วเราก็ฟาร์มต่อไปยาวๆไงจังหวะนี้เราของจริงเราอย่างโหดเราต้องใช้การฟาร์มเท่านั้นถึงจะอยู่รอดไงใช่ไหมเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะเนี่ยใช่แล้วครับมาคนนี้แปดร้อยยังไม่สู้เราได้หนึ่งร้อยอยู่เลยเรายังสู้เขาไม่ได้ต้องไปต้องไปต้องไปเราโดนคนเป็นหมื่นกินเราไม่เสียใจหรอกแต่ถ้าเราโดนคนหลักพันหลักร้อยกินแล้วก็นั่นแหละเราต้องมาดูตัวเองใหม่แล้วล่ะว่าเราต้องฟาร์มแบบเงียบๆไง น่าเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะเนี่ยใช่แล้วครับ เต็มตัวเลยอูนฉันว่าเราต้องฟาร์มเรื่อยๆนะเนี่ยใช่แล้วครับต้องแอบฟาร์มเรื่อยๆดิอย่าไปแกล้งใครอะดิใช่แล้วเด็กน้อยไม่งั้นความทุกข์จะมาถึงตัวเราให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นโดนกินไงใช่แล้วครับสุดยอดไปเลยนะครับให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นโดนกินเรียบร้อยไงของกินวางอยู่เต็มไปหมดไงครับ จังหวะนี้เราได้หกร้อยแล้วใช่ไหมเด็กน้อยสุดยอดไปเลยเราหาฟาร์มในมุมเงียบของเราดีกว่าได้เลยครับคนนี้เท่าไหร่หนึ่งพันไล่กินคนตัวเล็กก็ดีไม่มีทางสู้เหมือนเราเลยไงเรากินคนตัวเล็กอีกแล้วไงอ้าวคนนี้ก็ตัวเล็กเหมือนกันก็ต้องโดนเรากินดิแบบเนี้ยโดนเรากินดิโดนเรากินดิเอ้ยคนนี้กินเราไหมอุ้ยดีนะที่เราจุกได้ใช่ไหมเด็กน้อยเราของจริงเราจุกเขาได้อยู่เราของจริงเดี๋ยวเรารอเราได้มากกว่านี้ก่อนแล้วเรามาเจอเขาดีกว่า ได้เลยครับเตรียมตัวเลยเราเริ่มฟาร์มกันชื่อฟาร์มรัวๆยาวๆครับผมจังหวะนี้ต้องฟาร์มยาวๆแล้วมีข้างหน้าเราสองคนไงแล้วคนนี้หนึ่งพันหนึ่งร้อยเรายังไม่สู้เลยสู้เขาไม่ได้อะดิใช่เด็กน้อยตั้งใจเย็นๆต้องฟาร์มก่อนจังหวะนี้แหละเขาจะแกล้งเราเหมือนกันแต่เราต้องฟาร์มก่อนเพราะเราใกล้เคียงกับเขาแล้วล่ะตอนนี้น่ะเฮ้ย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 คนตัวเล็กอย่านะครับตัวเล็กก็ต้องโดนเรากินดิจังหวะเนี้ยตัวเล็กๆตัวเล็กๆเหรอตัวเล็กๆเหรอนี่ไงโดนเรากินเลยเป็นไงเราอย่างโหดตัวเรา เอาเรื่องใช่ไหมเด็กน้อยเราเอาเรื่องสุดยอดไปเลยล่ะใช่แล้วครับอย่างโหดตัวเราเราต้องฟาร์มยาวๆฟาร์มตรงกลางนี่แหละได้ของดีใช่ไหมเด็กน้อยเราต้องฟาร์มตรงกลางนะแต่มีแต่คนเก่งๆเท่านั้นแหละที่จะฟาร์มตรงกลางได้ดูอันดับหนึ่งหนึ่งล้านหนึ่งแสนโอ้โหยังโหดเลยใช่แล้วครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนแล้วเขาต้องจะเล่นเราแล้วไงเขาจ้องจะเล่นคุณแล้วตอนนี้แย่แล้วไหมล่ะตอนเราต้องวิ่งหนีแล้วอย่าทำอะไรผมเลยนะครับคุณตัวใหญ่ฉันก็เห็นแกเล่นมานานแล้วล่ะก่อนนะฉันไม่เล่นกับแกก็ได้ไอ้กระจอกไว้แกฝึกมากกว่านี้ก่อนแล้วค่อยมาเจอกับฉันเดี๋ยวเลยครับเรากินคนนี้ไงคนนี้ตัวเล็กโดนเราเลยวู้ฮู้มีคนสองคนตรงนั้นอ้าวคนตัวเขียวนี่อีกแล้วแต่ยังไม่รู้จักจำต้องโดนกินเรียบร้อยมีคนนี้โดนกินแล้วแอบอยู่ขอบแมปนะเนี่ยชาวเด็กน้อยเมื่อกี้คนหนึ่งพันไปไหนแล้วล่ะต้องมาเจอกับเราหน่อยแล้วล่ะได้เลยครับคุณโอสคนำเขาหายไปไหนแล้วล่ะเนี่ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเด็กน้อยแต่คนนี้ตัวสีฟ้าสองพันโดนกินแน่โดนเลยโดนเลยสองพันอุ๊ย อุ๊ยเกือบโดนเราเมื่อกี้อีกนิดเดียวเราจะแพ้เขาอยู่แล้วอยู่ดีเขาก็เพิ่มเป็นสองพันสี่แล้วคนนี้ก็ตัวเล็กกว่าเราไงก็โดนดิจังหวะเนี้ยแล้วเราก็มากินคนตัวสีฟ้านี้ไปเลยเป็นไงครับเพราะเมื่อกี้เขาเกือบจะเอาเราไปแล้วไงตอนนี้ต้องเป็นตาเราที่ต้องเอาเขาไปแล้วบ้างเรียบร้อยโดนเรากินไปเลยแค่สองพันยังมีหน้ามาสู้พี่นะน้องไม่เท่าไหร่ แค่นั้นเด็กน้อยกระจอกมากเลยล่ะ ใช่แล้วครับได้เวลาลุยของเราต่อแล้วมาลุยตรงกลางกันดีกว่าตรงกลางไม่มีใครฟาร์มเลยอ้าวเจอเราแน่ต้องเจอเราแน่ครับจังหวะนี้อ้าวคนตัวตัวสีฟ้าเมื่อกี้นี่ไงโอ้โหจะบอกว่าคนตัวสีเขียวก็ไม่ใช่เพราะคนตัวสีเขียวเขาอยู่ข้างหน้าเราตรงนี้คนตัวสีเขียวต้องโดนนะครับจังหวะนี้เรียบร้อยตัวเขียวนี่โดนเรากินไม่รู้กี่สิบรอบแล้วนะเนี่ยยังโดนเรากินอยู่เรื่อยๆซ้ำๆซากๆสุดยอดไปเลยตอนนี้ดูจากขวานะครับทุกคนขวามือเราติดอันดับที่สามมาเขาแล้วไงเราได้ หกพัน แต้มแล้ว หกพันเก้าร้อย จะ เจ็ดพัน แล้ว เจ็ดพัน แล้วตอนนี้ครับผมว้าวสุดยอดไปเลยตัวเรามีกล้ามแล้วดูดิทุกคนยังโหดตัวเรามีกล้ามแล้วกล้ามใหญ่โตมากยังโหดเลยโอ้โหยังโหดตอนนี้ครับ เดี๋ยวเวลาลุยของเราแล้วครับผมลุยยาวๆครับจังหวะนี้โอ้ นมาแล้วมาแล้วไหนน้องเมื่อกี้ทำอะไรพี่ไว้ตัวสีฟ้าจะกินพี่เหรอน้องพี่มาเพื่อเอาคืนแล้วนะน้องนะมาเลยเด็กน้อยฉันก็ไม่กลัวแกหรอกนะขอเวลาฉันฟาร์มแป๊บได้เลยรอฟาร์มแป๊บเหรอได้เลยมาหุ้ยตัวนี้คนเป็นล้านถอยก่อนถอยก่อนไม่สู้ครับคนเป็นล้านแต่ทำไมอยู่ดีเรามีเครื่องหมายเลขหนึ่งอยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ยทั้งที่เราไม่ใช่อันดับหนึ่งนะเนี่ยอ๋ออันดับหนึ่งเขาก็มีเลขหนึ่งอยู่ตรงชื่อเหมือนกันตัวเราก็มีแล้วคนนี้เขากินกันต้องโดนเรากินดิจังหวะเนี้ยวิ่งหนีก็สายไปแล้วน้องรู้ตัวอีกทีก็สายเกินไปแล้วนะครับ เราลื่นเป็นหนึ่งหมื่นแล้วขึ้นเป็นหนึ่งหมื่นแล้วอย่างลื่นไหลลื่นปื๊ดเลยทุกคน สุดยอดไปเลยโอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญและเป็นเด็กดีนะครับแล้วเจอกันครับทุกคนบ๊ายบายฟิวมาคนตัวเขียวต้องโดนตัวเขียวตัวเขียวกินตัวเขียวก่อนกินตัวเขียวเรียบร้อยครับบ๊ายบายวู้ฮู้